สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อมื้อนี้ค่ะ มาเบิ่งการเก็บเห็ดเผาะ เห็ดเผาะอยู่โพนนาแก้วก็บ่ได้ออกมาหลายปีแหละ มื้อนี้ก็เลยพากันไป นำทีมก็มีผอแม่จอย แม่ดา แม่ออย มื้อนี้ค่ะก็พากันไปเก็บส่วนคุณยายวัฒนาน่ะ ท่าอยู่เถียงนาลาวพู้นใด ไปเก็บอยู่นาลาว เออ มื้อนี้ก็ฝนตก แต่ฝนตกก็น้ำเต็มทางเลย เราก็พากันขับรถมอเตอร์ไซค์ไป ไปเบิ่งกันเด้อว่าสิได้หลายอยู่บ่เห็ดเผาะหลังจากที่บ่ได้ออกมาสามสี่ปีแล้วเด้อจ้ะ
อ้าวได้เดาไปได้บัดนี้
น้ำท่วมเห็ดเพาะแล้ว
อืมบ่ต้องฝันน่ะ
พอแต่ขับรถมาฮอดเถียงนาน้อย พี่น้องเอ๋ย ฝนกระหน่ำแรงขนาดเลย ก็ต้องได้เซาฝนซะก่อน เห็ดก็ยังบ่ได้เลาะหาเลย พอมาเซาฝนหลบฝนนะจ๊ะ ก็มีของกินก็นั่งกินกัน ฝนก็บ่หยุดจักเทื่อ
อุปกรณ์เก็บเห็ด เห็ดอันนี้ เห็ดเผาะ
เราไปนา
ซูมแต่มาซูมมาตรงนู้นสิ
ยายาแล้วเราจะขึ้นมานี่นายายาเป็นกระต่ายเวลา
อันนั้นซ้อน อันนั้นช้อน อันเมื่อกี้ทัพพี
นายนายมวน
มีด
ไอ้ที่น่าจะเก่งขนาด
ไม่ถูก
ไม่ถูก
Modify
แล้วจากนั้น
มามีดอกใหญ่
เรากระจายเราไปเนี่ย
เออหักลงแล้ววะพี่อ้อ
เฮ้อเฮ้อเอายาวๆแหละมันจะไม่ได้ก้ม เอาไปแล้วเขี่ย
บ่หักหักไปไปลงแล้วก็ฝัดกันนี่
เอา
นี่คือไง
เออ แล้วก็เขี่ยแล้วเนาะเออ
อันนี้กันนี่ ไอ้
ดี ไอ วาย เออเออคือคือคือ
นะ
เออโอ้ยได้การได้การ ไม่ถึงพื้น
มันคือได้จ่อยไหม มันยังมาถูก
แบบไหนถึงจะได้เยอะ
มาพิสูจน์กัน
อย่างนี้เลยนะอย่างนี้เลยนะ นี่ไงอ่อน
ไหน อยากหัวเด้ ได้อาวุธรถเขี่ยยังไงเลย วิธีการหาเห็ด เคลียร์เคลียร์เคลียร์ ฝั่งนั้นเด้ฝั่งนั้นเด้ฝั่งนั้นเด้
ต้องเห็นยังไงก่อน
มันเห็นแบบเป็นลูกๆมาแล้ว
มามาดึง โอ้โหมาไว้ทั้งกันกันกันไว้ไปกับ เข้าอันนั้นแล้ว อันขอบคุณอันไข่ดาว
แม่นเสยเห็นบ่ ห่านฝนเริ่มหยุดแล้วหาบ่นี่
กับผัดไปแล้วนี่แล้ว เรามาแจ้วนะจ๊ะนี่ดอกอย่างหลาย
เออเอาไปแจ้ง
ขึ้นไหนก็ได้ตัวน่ะ เรามาดมอยู่กันยัง
ยายดาก็บอก ว่า คนไปทำสะอาด
นั่นอยู่บ่ บริหารสถานที่เถียงนี่แหละ ใช้บุกน้องหาได้ลูกหนึ่งอ่า ได้หนึ่งลูก
ยายดา
อ๋อเห็ดเผาะ
ยายดาเห็นนางอันแน่ในนางเน็ตลงเฟซโอ้ยชื่ออะไรเนอะโอ้ยโอ้ย ยายดำก็ไม่แบบนางเราก็เป็นคน
มันไม่ได้มีหลายเท่าไหร่เนาะ นี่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 เป็นสองนี่สองนี่
น้อยแตนตายด้วยมันอยู่ในหัวหญ้าอยู่ในหัวหญ้า
นี่นี่ เออเออ
เดี๋ยวกูยังสิ
ไหน อ่า
หน้าผู้หัว
หยุดเถอะฝนหยุดเถอะฝน อ่าขาขนาด ไปหาเห็ดเพาะ ได้อยู่สำนี้ ฝนตก หาเห็ดเพาะแล้วกว่าจะเห็นดูดิ ใหญ่มาก เคลียร์เคลียร์เคลียร์ ต้องเคลียร์ต้องเคลียร์ มีอีกไหมอ่ะ มีสองดอกโอ้ยไม่ใช่เห็ดเพาะนางเห็ดเพาะควาย ไม่รู้วะ เห็ดเพาะหนัง เห็ดเพาะฝ้าย เอาคือเก่าวะ เห็ดเพาะหยังล่ะ หมกไว้ตรงไหนเนี่ย นี่เหรอ นี่ไงโอ้มันยังไม่ได้นั่นเลยอ่ะ มันไม่มันไม่โผล่วะ อืม อืม ไม่โผล่ก็ต้องเอาแล้วบัดนี้ บอกว่าตั้งแต่เช้าก็เป็นแบบนี้ โอ้ย ไม่ได้หมดเลยอ่ะ อืมเยอะเลยอ่ะ โถเอ้ย เราก็ต้องเอา เพราะมันไม่โตอ่ะ อืมเลยไม่ ตีนมันก็ไม่ได้ อืม
แล้วก็ถ้าดิบขึ้นมาอีก
ปรากฏว่าเก็บเห็ดเผาะ อืม ตอนหลังฝนตกก็ได้พออยู่พอกินซุคนได้ค่ะ พอแกงพอเอาะเนาะ อันนี้ก็มามื้อใหม่ มามื้อใหม่ก็ตั้งใจไปเก็บเห็ดเผาะอีกอยู่ได้ แต่ตอนเช้าก็พายายไปวัด แล้วก็ไปรับยายจากวัด เพราะว่าฝนมันตก ยายก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปบ่ได้ คุณยายวัฒนาก็ได้ ก็เลยไปรับเลา วัดใหม่ไชยาพนาวัน อยู่บ้านใหม่ไชยา อำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนครเด้อจ้า คุณยายก็ใส่ชุดขาวมาวัดยามเช้าจ้ะ
เขาบ่ได้มาแล้วฝนตก <laughs> ผู้สาวบอกเขาบ่ได้มาแล้วฝนตกเต็มอาญะอยู่แล้ว หาเห็ดเพาะ
เขามาสวนเขาเขามา เขามา เขามาเกี่ยวหญ้า
เขามาเกี่ยวหญ้า
แต่ลืม ลืม
ลืม
โอ้ ไปเป้งน้ำนา
ลืมเด้อ
เขาว่า
พอกลับจากวัดก็ซ้อนกันไปสองแม่ลูกล่ะ คุณยายวัฒนาก็เป็นคนขับเพราะเลาสิคล่อง เวลาเราเข้าป่าค่ะ เลาสิรู้จักทางหมดเลย แล้วก็ไปเป่งนำนา แล้วก็แวะเก็บเห็ดนำ เลาเว้า
โอ้ลูกใหญ่มากเลยอะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นบ่ได้เก็บเห็ดเผาะมาหลายปีค่ะ มันก็พอออกให้ได้แกงกิน ดำหม้อดำถ้วยนี่แหละจ้ะ บ่ได้ออกหลายดอก
อยู่นี่ นี่คือเห็ดเพาะ อืมหลายขนาดเลยนี่ อืม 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 หนึ่งสองสาม สี่ห้า ถ้าบ่ออกหลายคราวที่บ่ได้เห็นเด้อค่ะเด้อ นี่ บ่แม่นอัน ออกน้อยสิบ่เห็นอีหลี มันกระต่าลงไปเคลียร์ โอ้ย ได้หลายเด้อค่ะเด้อ พอแกงอยู่เด้อ ออกน้อยสิบ่เห็น
ก็เห็นดอกไม้ป่าก็ถ่ายมาให้เบิ่งนะแล้วมันงามจ้ะ มันเป็นสีสันของป่าอีหลีเดะ มันอุดมสมบูรณ์เนาะพอ อันนี้ก็แกงเห็ดเผาะจ้ะ คุณยายวัฒนาเพิ่นบอกว่าให้กินเห็ดเผาะเนี่ยเป็นการหมายปีหมายเดือนว่าปีนี้ก็ได้กินเห็ดแล้วเด้อจ้า ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมจนจบเนาะจ้ะเนาะ แกงเห็ดเผาะก็แซ่บอยู่ได พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อค่ะ อย่าลืมติดตามให้เด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า